All New Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก อาจจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่เบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร เพิ่มเติมจากขุมพลังเดิมอย่าง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า และ สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้า ตัวอัปเกรด สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สี่สิบแปด โวลต์ไฮบริด สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดต Toyota Hilux Generation ใหม่ รุ่นใหม่ มีแนวโน้มที่จะมีการผลิต แล้วก็มีรูปลักษณ์คล้ายกับกระบะทาโคม่าที่มีขายยังฝั่งอเมริกา คาดว่าจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน ที เอ็น จี เอ เอฟ รวมไปถึงเทคโนโลยีขั้นสูงสุด การปรับผลิตภัณฑ์จะทำให้ทาโคม่าและ Hilux หรือ gen ใหม่นี้มีความคล้ายคลึงกัน และใกล้เคียงกันเป็นครั้งแรกในรอบ สาม ทศวรรษเลยก็ว่าได้สำหรับเจเนอเรชันใหม่ของกระบะ Hilux จาก Toyota จะมีความเป็นอเมริกันมากขึ้นกว่าเดิม แต่การพัฒนาทั้งหมดจะถูกทดสอบและเกิดขึ้นที่ออสเตรเลีย ซึ่งปัจจุบันทั้งสองรุ่นไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner กระบะ Hilux เอง ตอนนี้กำลังวิ่งทดสอบ ซึ่งตัวรถมีการออกแบบเสร็จสิ้นแล้ว ในส่วนของไทยเองนั้น ทีมวิศวกรจากไทยจะเป็นคนเลือกคัดสรรไม่ว่าจะเป็นออปชั่น รูปร่างหน้าตาให้เหมาะสมกับคนไทยมากที่สุดสำหรับ gen ใหม่จะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า หรือไม่อาจจะเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง Hilux ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยจับตาแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นรถที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานและยอดขายยังเป็นอันดับหนึ่งทั้งกระบะ Hilux และ เอส ยู วี พี พี วี อย่าง Toyota Fortuner สำหรับขุมพลังอย่างที่เราเคยบอกไปใน อี พี ที่ผ่านมาก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ และก็ สองจุดแปด ลิตร จะมีตัวไฮบริดเข้ามาไหม รุ่นไหนจะเป็นค่ายแรกพี่โตเราจะเป็นผู้นำยานยนต์ที่นำระบบไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ในประเทศไทยเป็นรุ่นแรกไหม อันนี้ยังไม่มีข่าวคอนเฟิร์ม สำหรับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ที่มีการเปิดเผยมา เมื่อล่าสุดนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร และ สองจุดศูนย์ เทอร์โบ จะมีการนำมาใส่ในกระบะ Hilux gen ใหม่ไหมนั้นต้องรอติดตาม เพราะว่าเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ก็เคยนำมาใส่ทั้งตัว Hilux Vigo แล้วก็ตัว Toyota Fortuner gen ที่ผ่านมา แล้วก็ถูกยกเลิกไป สำหรับ gen ใหม่รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาเหมือนกับ Tacoma มากน้อยแค่ไหน สำหรับสาวกโตต้าแล้วรอติดตามไม่นานเกินรอปี สองพันยี่สิบห้า เราน่าจะได้เห็นเค้าโครงมากขึ้นกว่านี้ สำหรับสาวกพี่โตคิดเห็นยังไงกับขุมพลัง สองจุดสี่ สองจุดแปด ลิตร และตัวไฮบริดจะมาจำหน่ายในบ้านเราไหมนั้น รวมไปถึงรูปร่างหน้าตาจะออกมาคล้ายทาโคม่าหรือจะมีความดุดันที่แตกต่างออกไป สาวกพี่โตคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ รวมไปถึงออปชั่นสมรรถนะที่ให้มาจะเหมาะสมกับราคา แล้วราคาจะเปิดมาที่เท่าไหร่ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าออปชั่นราคาแล้วก็รูปร่างดีไซน์จะเปิดออกมาโดนใจพี่น้องชาวไทยมากแค่ไหนสำหรับดีไซน์โดยรวมตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแน่นอน รวมไปถึงความสวยงามความดุดันจะเพิ่มมากขึ้น ที่สำคัญสมรรถนะเครื่องยนต์น่าจะแรงขึ้นกว่าเดิม สาวกพี่โตคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชม ล่าสุดนะจาก Toyota ขับเราก็บอกว่ารุ่นใหม่จะใช้แพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ แล้วก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอเมริกันมากขึ้นกว่าเดิมเตรียมขยมแบรนด์รอง ยอดขายกระบะอันดับหนึ่งแชมป์ตลอดกาล Hilux generation ถัดไป เตรียมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นี้วันนี้มาอัปเดตกระบะ Hilux generation ใหม่ที่มีการออกแบบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยและวิ่งทดสอบที่ออสเตรเลียทั้งตัว Hilux และ Toyota Fortuner ที่จะมีการเปิดตัวในลำดับถัดไป ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยจับตาแล้วก็รอคอยการเปิดตัวรุ่น All New อยู่ แม้ว่าในบ้านเราจะมีการ Minor Change ไปและมีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้ผ่าน Euro ไฟว์ ซึ่งก็ไม่มีการเพิ่มในส่วนของอุปกรณ์แต่อย่างใด ก็จะมีเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของตัว จี อาร์ เป็นรุ่นตกแต่ง เป็นกระบะที่มีสมรรถนะสูง เอามาชนกับ Ford Ranger Raptor ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยตอนนี้ถือว่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง แม้ว่าจะเปิดตัวมาอย่างยาวนานครบ สิบ ปี ยอดขายยังยืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งแซงทั้ง Isuzu D-Max Ford Ranger Mitsubishi Triton รวมไปถึงกระบะ Navara และคมแบรนด์จีนที่จะมีการนำกระบะ อี วี เข้ามาจำหน่าย ถึงจะเปิดตัวมานาน แต่รุ่นนี้ Revo ยังยืนหนึ่งและเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาล ณ เวลานี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยให้ความนิยมและจับตามองรุ่นใหม่รุ่น All New วันนี้เรานำภาพทีเซอร์มาให้กับแฟนๆของ Toyota Hilux ได้รับชมกัน ในส่วนของดีไซน์ตัวรถจะมีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างที่เยอะ จะมีความดุดันขึ้นกว่าเดิม เส้นสายของตัวรถจะเด่นชัดขึ้น จะได้ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง Tacoma และกระบะ Tundra สำหรับขุมพลังยังเป็นขุมพลัง สองจุดสี่ ลิตร สองจุดแปด ลิตร จะมีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดเข้ามาทำงานร่วมกับเครื่องยนต์ ซึ่งในบ้านเรายังไม่มีตัวไฮบริดเข้ามาแม้แต่รุ่นเดียวสำหรับในตัวกระบะ ต่างประเทศ Revo มีตัวไฮบริดเข้ามาจำหน่าย แต่ในบ้านเราคาดการณ์ว่าจะมาในช่วง Minor Change รอบที่แล้ว แต่ก็ไม่มีมา มีการปรับเปลี่ยนเฉพาะตัวเครื่องยนต์ให้ผ่าน Euro ไฟ ในส่วนดีไซน์โดยรวมถือว่ามีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวรถจะมีความดุดัน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้ากระจังหน้าทรงใหม่ รวมไปถึงโคมไฟใหญ่และไฟตัดหมอก มีการปรับเปลี่ยนให้ดูดุดัน เส้นสายของตัวรถด้านข้างคิ้วล้อ ดูมีสันมีเหลี่ยม มีกล้ามขึ้นกว่าเดิม ด้านท้ายปรับเปลี่ยนเป็นไฟท้ายทรง แอล อี ดี รวมไปถึงโลโก้ Toyota ขนาดใหญ่ สำหรับใครที่รอตัว จี อาร์ ในรุ่น All New นี้รับรองมาแน่นอน ในส่วนของราคาหลายคนยังกังวลว่า จะเปิดมาที่เท่าไหร่สำหรับตัว จี อาร์ ซึ่งปัจจุบันก็มียอดขายค่อนข้างที่จะดี แม้ว่าราคาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้าเก้า หรือว่า หนึ่งจุดห้า ล้านบาท ถ้าเทียบกับ Ford Raptor ก็ถือว่าห่างกันอยู่ประมาณ สองแสน กว่าๆสำหรับในเจนใหม่นี้กระบะ Hilux จะมาในทรงความหล่อดุดันมากขึ้นกว่าในโฉมปัจจุบัน ความสวยงามอาจจะหายไป แต่จะได้ความดุดันเพิ่มเติมเข้ามาสำหรับรุ่น จี อาร์ จะมีการทำตลาดอีกหรือไม่นั้น แน่นอนว่ายอดขายของพี่โตเราถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งที่ไทยแล้วก็ทั่วโลก ในส่วนของภายในจะถูกยกมาจากกระบะทาโคม่าและทันด้า หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้ว หน้าจอเรือนไมล์ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว รับรองการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แอร์ แยกซ้ายขวาอิสระ รวมไปถึงเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold พวงมาลัยทรงใหม่ มัลติฟังก์ชัน ปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออก รวมไปถึงคอนโซล มีความพรีเมียม ความสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า รวมไปถึงระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time ถ้ามาทรงนี้ รับรองคู่แข่งมีหนาวแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นค่ายรถน้ำมันด้วยกันเอง รวมไปถึง อี วี ที่เข้ามามีบทบาทในบ้านเราค่อนข้างที่จะเยอะเลยในช่วงนี้ มีการลดราคาหันราคากันเองของค่ายรถจากจีน ถ้ามาทรงนี้สาวกพี่โตคิดเห็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ใต้คลิปนี้เลย สำหรับภายในทรงเดียวกันกับทาโคม่า ถ้าบ้านเรานำมาแบบนี้กระบะ Hilux รับรองของแชมป์ยาวแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งอย่าง Isuzu Ford Ranger Mitsubishi Triton รวมไปถึง Navara ที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวรุ่น All New ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เช่นกัน มาพร้อมกับลำโพง เจ บี แอล ถ้าได้ออปชั่นที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ถือว่าพี่ตัวของเราใจป้ำมากเลยสำหรับการเปิดตัวรุ่น All New กระบะ Hilux รวมไปถึง Toyota Fortuner ก็จะได้ภายในทรงเดียวกัน แฟนๆล่ะครับคิดเห็นยังไง ถ้าภายในทรงนี้มาจำหน่ายในบ้านเราจริงๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมหรือว่าการเปลี่ยนแปลงของพี่โตเลยก็ว่าได้สำหรับงานดีไซน์ภายนอกนะครับ ตัวรถจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม มีความดุดันนะครับ รวมไปถึงคิ้วล้อ ด้านหน้าด้านหลังนะก็จะดูมีสันมีเหลี่ยมมีคมขึ้นกว่าเดิมนะครับ เครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ สองจุดสี่ แล้วก็ สองจุดแปด ลิตร ในส่วนของแรงม้าจะปรับจูนเพิ่มขึ้นหรือไม่ต้องรอติดตาม และตัวไฮบริดจะเข้ามาจำหน่ายในบ้านเราเป็นกระบะรุ่นแรกหรือเปล่า เพราะว่าต่างประเทศตัว Revo ก็เป็นไฮบริด สองจุดแปด ลิตร มีจำหน่ายแล้วแต่ในบ้านเรายังไม่มีสำหรับตัวกระบะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมไฮบริดในตัวกระบะค่ายไหนจะเป็นค่ายแรกที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทย แล้วแฟนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับกระบะ Hilux gen ใหม่นี้ ที่จะมีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า อาจจะเป็นช่วงกลางปีหรือไม่ก็ปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้ ถ้าได้ออปชั่นภายนอกภายในอย่างที่บอกไป ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรือว่าจะกักออปชั่นอีก ถ้ากักออปชั่นอีกรับรองว่าคู่แข่งจากจีนยิ้มแน่นอน เพราะว่าเขาอัดออปชั่นแล้วก็หั่นราคาลงค่อนข้างที่จะเยอะเลย มาดูกันว่าการเปิดตัวกระบะ Hilux ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ จะเปิดราคามาได้เร้าใจดีไซน์ออปชั่นจะโดนใจพี่น้องชาวไทยมากน้อยแค่ไหน แต่เชื่อได้ว่ายอดขายกระบะ Hilux น่าจะยังยืนหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าด้วยศูนย์บริการบริการหลังการขายอะไรการ service ค่อนข้างที่จะหาง่ายในบ้านเรา มาดูกันว่าดีไซน์ออปชั่นราคาจะโดนใจพี่น้องชาวไทยแค่ไหน ยอดขายจะเป็นยังไง รอติดตาม Hilux Generation ใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า นี้